สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะทำแรนดอมในหัวข้อ ธาตุใดราศีใดที่คนรักที่คนรักของคุณจะกลับมาภายในเดือนกันยายนนี้ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะว่าเหตุผลที่คนรักของคุณ คนในอดีตของคุณกลับมาในความสัมพันธ์หรือกลับมาติดต่อคุณอีกครั้ง เขากลับมาเพราะสาเหตุอะไร เรามาดูต้น ต้นสายปลายเหตุในการกลับมาของเขากันก่อนนะคะ ขอทราบเหตุผลที่เขากลับมาในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะพี่ไพ่ขอทราบเหตุผลที่เขากลับมาในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ เก้าดาบ หนึ่งถ้วย หนึ่งไม้เท้า เก้าถ้วย สิบเหรียญไพ่ใต้สำรับหนึ่งไม้เท้า เหตุผลที่คนรักในอดีตหรือคนเก่าของคุณกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง เป็นเพราะว่าตั้งแต่ที่คุณตัดจบเลิกลากับเขาไป คุณกลับมาเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี คุณกลับมาเป็นคนที่สวยขึ้นหล่อขึ้น และบางคนมีโอกาสที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือเริ่มต้นพัฒนาตัวเองด้วยหลักสูตรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาความรู้หรือพัฒนาศักยภาพของตัวเอง และในช่วงเวลานี้คุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากๆ ในสายตาของเขา ในสายตาคนทั่วไป มีคนพยายามที่จะเข้ามาหาคุณ แต่คุณยังมีความสุขและมี ความสุขกับการใช้ชีวิตโสด ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร จุดนี้มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขามาก ทำไมตอนที่เขากับคุณอยู่ในความสัมพันธ์เขาถึงไม่เห็นจุดนี้ของคุณเขาไม่เห็นความสวยไม่เห็นความหล่อหรือไม่เห็นศักยภาพของคุณเลย มันเลยทำให้เขาเครียด เพราะตั้งแต่ที่คุณกับเขาเลิกกัน ในขณะที่คุณดีขึ้น แต่ตัวเขาเป็นฝ่ายที่แย่ลง ไม่ว่าจะการงานการเงินความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และที่สำคัญนะคะ เหตุผลที่เขากลับมา เพราะ ผลประโยชน์ที่เคยได้รับจากคุณ พี่หมอมองว่าคุณคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณเคย support เขาไม่ว่าจะเป็น แรงกายแรงเงินหรือแรงใจ เขายังเสพติดสิ่งที่เคยได้รับจากคุณ เขากลับมาสาเหตุหลักๆ นอกจากคุณจะดูดีขึ้น คุณมีโอกาสในชีวิตมากขึ้นแล้ว นั่นก็คือ เขากลับมาเพราะผลประโยชน์ที่ได้รับจากคุณ แต่ถามว่ามีความรักในนั้นไหม เขาก็รู้ว่าคุณมีความรักให้เขา และ ถ้าเขาไม่มีตัวเลือกใหม่เข้ามา เขาก็พร้อมที่จะอยู่กับคุณไปในระยะยาว เพราะอย่างน้อยคุณก็รักเขาและคุณมีผลประโยชน์ให้กับเขา แต่ถามว่าเขารักคุณด้วยใจจริงไหมในวันที่กลับมา เขาไม่ได้รักคุณมากขนาดที่คุณรักเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเปิดใจรับเขาเข้ามา คุณลองพิจารณาและตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะเปิดโอกาสให้คนคนนี้กลับมาในชีวิตนะคะ เพราะสาเหตุหลักๆที่สำคัญมากที่สุดนอกจากคุณดูดีขึ้น คุณมีโอกาสใหม่ขึ้น คุณมีประโยชน์กับเขา เขากลับมาเพราะผลประโยชน์ นี่คือเหตุผลที่เขากลับมาในชีวิตของคุณในเดือนกันยายนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะว่า มีธาตุใดราศีใดบ้างที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวราศีเมถุน ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่ สามสิบสาม ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่ หกสิบหก ยี่สิบหก คนที่เกิดวันที่ สิบสอง ยี่สิบสอง ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่หมอรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ